สบายดีทุกคนมาพบกับสีแล้วในช่องสสีพิโซสบายดีตอนแรงๆนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณสามโมง สีมาท่าแขกเนาะทุกคนเพราะว่ามื้ออื่นสีสิข้ามไปไทยเนาะอา พาน้องไป หาเอื้อยเนาะทุกคนซึ่งว่าอันมื้อนี้ก็ถือว่ามาเอาบัตรเนาะมาเอาบัตรแล้วก็มื้ออื่นแล้วสิข้ามแต่เช้า แล้วก็นอนอยู่ท่าแขกมื้อนี้ค่ะมื้อเดี๋ยวนี้สีอยู่อ่าแคมของทุกคนซึ่งว่ามากินตำกับน้องเนาะทุกคนไปทุกคนมาเบิ่งกันเลยว่ามีเมนูหยังแน่ นี่ทุกคน มาสองคน ตอนนี้ก็
ค่ะแล้ว
ตอนนี้ก็สั่งตำไปแล้วเนาะ นี่แม่นตำทะเลนะทุกคน ตำดิบๆเลย เอาเลย เอาเลย แซ่บๆเลยจ้า มาเด้อทุกคนเด้อ เอาแมงวัน
ไปสิไปสิ
แมงวันตัวใหญ่
มวนเซเซ แซ่บหลาย
แซ่บอ่ะ มันก็อยากมันมัวๆมาเด้อทุกคนเด้อ มากินแล้วกันนะทุกคน
ก็คือหยัง ปลาหมึก
สีมักสีมักกุ้งดิบ ขี่รถมาเช้านี้ <laughs> เกือบอ่ะนะ เกือบเมาทุกคนเออเมาแล้วแหละแต่ว่ามันมันบ่ได้อันนั้น มันบ่ได้เมาพี่เล็ก เกินน่าจะสี
เป็นน้ำนั่งหลังบ่
อืม
บ่ถือแอร์บ่
อืม รถเก๋งยังบ่เคยขี่ไกลจักเทื่อ มาขี่รถโดยสารเนาะมันระบายอากาศ <laughs> มื้ออื่นก็สิข้ามทุกคน
เอาเราคือตัดเป็น
มื้ออื่นก็สิข้ามไปฝั่งไทยเนาะ ใครเห็นสีก็ ทักสีแหน่เด้อ ไปส่งน้อง
ไปไทยครั้งแรก
พาน้องไปไทยครั้งแรก ก็เลยไปส่งถึงที่เลย ตะกี้ว่าสิส่งเพิ่นเขตด่านเนาะ เขตนั้น ด่านนครพนมน่ะ แต่ว่าย้านเพิ่นไปบ่ฮอด <laughs> เป็นห่วง ก็เลยไปส่งซะว่ะ กุ้งมีจักโต
ค่อยกินตัวหนึ่ง
ตัวเดียว กุ้งตัวเดียว ที่กินได้กิน บ่ติเนาะทุกคนเพราะว่า
มันแพง
เครื่องแพง เศรษฐกิจช่วงนี้ ต้มเลือดนะเจ้า ใช่ เขาพัดมาทุกคน เรากินข้าว มื้อนี้ก็แม่นวันคานทุกคน วันคาน อืมแล้วก็ ข้ามสองคนสองไอ้น้อง จักสิเป็นแนวใดมื้ออื่น ต้องลองเบิ่งเนาะ สีเคยไปไทย เทื่อหนึ่ง ไปอยู่ได้ประมาณสองปีเด้อทุกคน สองปีปลายพู้นแหละ สิไปเฮ็ดเวียกอะนะ แล้วสิก็มาเนาะ มาอยู่ในอีแม่ แล้วมาปีนี้น้องอยากไป อืม เหรอ ไปหาเงิน ไปหาประสบการณ์ อืม บ่ สิบ่ได้ไปเบิ่ง สิบ่ได้ไปดนแฮะ มาเบิ่งกันว่าเราสิไปฮอดจุดหมายปลายทางหรือบ่นะทุกคน ซึ่งว่าข้ามด่านนครพนมนะทุกคน ท่าแขกนครพนม ขัวมิตรภาพแห่งที่สาม นั่นล่ะ ของลาว สร้างมาได้สิบสองปีละ
ศึกษามาแล้วเนาะ
ยังเดาๆ <laughs> ซึ่งว่า ปีสองพันสิบเอ็ดเนาะทุกคนสร้างเนาะ แม่นวะเนาะ บ่รู้เด้อ
ฟุ้งซ่าน
ยังบ่ได้มีในโครงสร้าง มีแล้วบ่วะ มีแล้วเนาะ กินอยู่แคมป์ของทุกคน หอไอเฟล ประเทศลาว
หึ
แคมป์ของท่าแขก รู้สึกแนวใดมี
ธรรมดา
ไม่ตื่นเต้นยังบ่อ่ะเดี๋ยวนี้อืมคนละโต
แล้วมะ
อืมกินละ
แล้วมะ แล้วมะ
อืมจ้า <laughs> คนละโต
ให้กินตัวหนึ่งแล้ว
เป็นไงรู้สึกแนวใดสิไปไทย
คิดฮอดผู้บ่าว
อ๋อบ้าน ผู้บ่าวไทยบ่อึดเนาะ <laughs> ไปหาผู้บ่าวไทย <laughs> ใครสนใจน้องมี่ก็ ทักมาหยอกเพิ่นได้เด้อทุกคน ย้านเพิ่นเหงา <laughs> มาเว้าพื้นตอนที่สีไปนะทุกคน สีไปสีไปคนเดียวเลย บ่ได้มีไผไปนำ มาเอาบัตรอยู่ท่าแขกแล้วก็ ไปในมื้อนั้นเลย ก็คือสมมุติมื้อนี้สีมาเอาบัตรเนาะ ตอนแลงสี่โมงสีขึ้นรถนครพนมเลย ข้ามไปเลย
เอา แจ่วอะไรแจ่วน้ำปลา แมงวันอยากหลาย
บ่คิดคือกันว่าตัวเองสิไปฮอด แต่สุดท้ายก็ไปฮอด เพราะว่าเอื้อยเขียนอันที่อยู่ไว้ให้เนาะ แล้วก็ถามเอา ทางฝั่งไทย ถามเพิ่น เพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็บอกนะ แล้วเพิ่นก็บอกอีกเพราะว่ามิจฉาชีพมันหลายเนาะทุกคน ให้ระวังแบบเครื่องของเราน่ะ ไปไสมาไสก็ให้ระวัง อันที่ตัวใดสำคัญก็ไว้นำตัวเรา เพราะว่าของมีค่าบ่ต้องใส่เลย ย้านเพราะว่าคนหลาย เราบ่รู้เพราะว่า มีหลายคนหลายประเภทเนาะ สิไปนะ อันนี้เป็นบอนที่สีมานั่งนะมันเป็น แบบคือแบบสัญลักษณ์แบบเป็นหอไอเฟลเนาะ
นักข่าวว่าไง
นักเสาไฟใหญ่ ได้หาที่สีสั่ง บรรยากาศทุกคนแต่ว่าต้นไม้บังแล้วเนาะ บรรยากาศแคมป์ของ ตอนแลงๆเนาะตอนนี้เจ็ดโมงโอ้เจ็ดโมงอะสามโมง สามโมงแลงเนาะ เดี๋ยวตะเว็นก็ตกดินอากาศก็คือแบบเย็นๆเนาะ แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่เพราะว่าแดด แรงขนาด เป็นไงตอนแลงเรา
บ่มีบ่อนใช้บ่ไป นอน เมือ
อืม
ไปมาเฮ็ดซื้อ
คนตอนนี้สิก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวสิจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าร้านค้าที่ว่าสีมักเข้าประจำเนาะก็คือร้านอ่า บิวตี้น้อยบิวตี้นะทุกคนซึ่งว่าเป็นร้านเครื่องสำอางเนาะแบบเครื่องใช้สำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแบบ ครบเลยทุกเพศทุกวัยเลยนะทุกคนไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย Let's go นี่ทุกคน บรรยากาศใน ก็สิเป็นอ่าแบบนักเรียนนะทุกคนนักเรียนเราก็มักมาวิ่งแถวแคมป์ของแล้วก็เลาะเลยนะ จุดนั้น ฮะ มื้ออื่นก็สิได้ข้ามไปฝั่งนั้นทุกคน ตื่นเต้นมาก นี่ทุกคนเพิ่นกำลังอ่ากำลังศึกษา ก่อสร้าง เริ่มจะ กำลังก่อสร้างอะไรนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอตแล้วเนาะร้านบิวตี้ไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิมีเครื่องแนวใดแน่เนาะ Let's go นี่ทุกคนเข้ามา ร้านบิวตี้เนาะเป็นร้านเครื่องใช้ บิวตี้ เป็นร้านที่สีมาประจำเลยเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปสีสีลองติดน้ำหนักมันก่อนเด้อ ว่าจะกี่โล สี่สิบปลายทุกคน สี่สิบสี่โล นี่เข้ามาจะเป็นร้านแบบเครื่องสำอาง ส่วนหลายแม่นเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยทั้งหมด ซื้ออะไรจ๊ะ เท่าไหร่
สามสิบแปด
อยู่ร้านสาวแพง สี่สิบ
สี่สิบบาท
yes เอาเลยเลย
รู้สึกได้หลาย
เข้าได้แท้
แต่ก็มีหมดแต่คน ชื่อกันแดดหรอก
บ่ บ่มีก็ลองใช้อันอื่นเนาะ เดี๋ยวทุกคน มันก็สิเป็น
ตัวนี้คือของเพิ่นนะ
เครื่องใช้ แม่นติ เบอร์สอง
อืม
แม่นบ่
อืม
มันคือ
ในซีนี้ตัวนั้นจาง
มันคือบ่คือกัน
อันนี้โทรศัพท์เปล่า ก็คือติดราคา
เบอร์สอง
ก็สามพันเนาะ สามสิบสองค่ะ
อืม เอาเหรอ ส่วนหลายมันก็เป็นเครื่องแบบ ผู้หญิงโดยเฉพาะนะทุกคน
กันแดดโลก
เครื่องใช้นี่พี่ทางพี่
กันแดด
กันแดด
กันแดดตัวนึงบ่
ฮะตอนนี้ก็กำลังอืมพร้อมเป็นของไทย
ใช้ตัวนี้เนาะ ใช้ตัวนี้เอาบอก
อืมตัวนี้มันสีม่วงอยู่เลยแต่ว่าราคามันถูกอ่ะเอาตัวนี้ใช้แน่ลองใช้ตัวนี้แน่ ถ้ามันถูกตัวนี้ค่ะ เอาไปได้ทุกคน ส่วนหลายมันเป็น
โซซีสกินโอ้ยสบี
เงินตังค์ไม่มีนะ สสีตังหมดแล้วทุกคนช้อปปิ้งเยอะเกิน เครื่องฮาลาก็สิเป็นโซน ประมาณนี้ไปเลยเนาะ อยู่เทิงๆก็ เป็นแบบเครื่องใช้สอย ซิสอันนี้เป็นพวก น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานเนาะ อืมอันนี้ซีเมนต์ มันคืออะไรทุกคน ไฟเบอร์ อืมเป็นเล็บทุกคนเล็บมือ
เยอรมัน
เบิดละ ใส่คักบ่ เท่าไหร่เดี๋ยว แปดสิบ
เจ็ดเก้าเจ็ดสิบแปด
อืม
มุกแอกเนตัวนี้มีแล้วบอก
ฮะ
นี่เอาอีกให้กิน
เอาบ่วะ
ยาข้างซ้าย
เอาก็เอามามามัน อืมเบิดมาจังเอาก็ได้แม่
โน้
เพราะว่าเนาะ เราสิถือหิ้วไปเลยว่าใช้ของเธอก่อนก็ได้
อันนางฟ้าด้วยว่ามันมันมันเชื่อเชื่อเป็นฟอนออกใส่ตัว
ร้านเราก็น่าจะประมาณนี้
ครีมใส่น้ำมีไหมครีมใส่น้ำ
สีม่วงเลยอยากย้อมดิ <laughs> ย้อมสีขาวแล้ว เนาะ ไปที่ได้ย้อมเลย ราคาก็ค่อนข้างต่ำเนาะอีกสาม อีกสี่สิบแล้วแต่ก็คือ
เจ็ดแปด
อืม
ราคาสบายกระเป๋า
สบาย
กระเป๋าเบาเลย
อืม ไว้ใจกับตัวใดก็ได้
สองอย่าง
สองอย่างแค่อย่างน้อยอย่างใหญ่ ที่เหลือมีแต่ทุกคนขายเอง เบิดละเกินค่ะ ไปทุกคนไปเช็คบิลกันเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่ โอนนะ ไม่มีตังค์นะ ไปก่อน ฮะ คน มาเช็คกันเลยว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่
งานมัน ถ่ายก็ให้กล้องมันโฟกัสอันนี้ ให้มันโฟกัสทางหลัง เอาเขาก็จะถ่ายทั้งหลังหน้ามันก็เห็น คนนี้ดีลูกถ่ายลูกจะยังถ่ายจะดี เขาลองสิ สี่แสนสาม เออ
<laughs> มีสแกนอยู่พี่มี มีสแกนอยู่พี่ เออสินะเนาะ เบิดไปเท่าไหร่ สี่แสน สี่แสนเท่าไหร่สี่แสนสามสิบ โอเค ไป thank you ไปทุกคน ทุกคนตอนนี้สีก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะอยู่เฮือนแม่เฒ่าทุกคนคืนนี้ก็คือนอนนำแม่เฒ่าเนาะ มื้ออื่นเช้าก็ออกเดินทางประมาณแปดเก้าโมงนะทุกคนข้ามด่านแล้วก็ น่าสิอีกประมาณสิบปลายชั่วโมงเพื่อสิฮอดกรุงเทพเนาะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นแน่ทุกคนเพราะว่าสีบ่ได้ไปโดนแล้วเนาะประมาณสองปีแล้วที่บ่ได้ไปเนาะ ปีนี้ก็เอาน้องไปนำไปส่งน้องเนาะทุกคนเนาะอ่าทุกคนติดตามต่อไปกันเลยเนาะว่าสีจะไปฮอดไปถึงอ่ากรุงเทพหรือบ่เนาะทุกคนเนาะเจอกันใหม่ในทริปหน้าเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย